ถ้าสังคมมี ถ้าเข้าถึงธรรมเหล่านี้ ปลดสุตะออก ทีนี้จะเรียกชื่อมันอีกชื่อหนึ่งว่าสังขารูปปัตติธรรม ชื่อนี้ก็จำไว้ก็ดีสังขารูปปัตติธรรม ธรรมที่ยังความปรารถนาให้สำเร็จ อย่างเราอยากจะเก่งสมาธิ ตรวจดูซิมีไหมธรรมสี่ประการห้าประการนี้ เราเอามาวัด ตีละครั้งปัง นี่มีศรัทธาเป็นก็เป็นตายก็ตายเพื่อนเขาทำได้ก็ทำมีศีลควบคุมตนเองอยู่ ไปไหนเสีย มันก็สำเร็จเรื่องสมาธิเรื่องวิปัสสนา อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ไปเกี่ยวนะสิ่งเหล่านี้เป็นเบสเป็นพื้นฐาน ทีนี้สำคัญที่สุดหัวหน้าธรรมเหล่านี้คือศรัทธายังไม่ได้ใช้ปัญญาอะไรเลย เชื่อมั่นพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นคำสั่งสอนว่ากรรมนี้ให้ผลกรรมสกตาศรัทธา ทำดีอยู่อย่างนี้ทำไมจะไม่ถ้าเชื่ออย่างมั่นใจ จะไม่เกิดอาการระย่อท้อถอย ทำคุณงามความดีโดยไม่ได้หวังผู้ใดสรรเสริญเลย ทำดีแล้วไผสิตีก็ตามสร้างทำถูกต้องยันหย่อก็สร้างตาม ฟังลักหมั่นล่มสิตีห้อยหาถอดสนเนิงสิแงนหนาเบิ่งล่มล่มก็ล่มมาถอนฟ้องก็ฟ้องมาถอนฟ้องของต้องตะฟัง คอยสินั่งอยู่หินก่อนหลานหัวหยุ่มเบิ่งฟ้อง นินทามาเถิดสรรเสริญมาเถิด ถ้าเข้ามาถึงตัวนี้มันมีชื่อใหม่อีกว่าอัสสาสัปปตา ธรรมอันทำให้ถึงซึ่งความเบาใจ เบาใจตั้งแต่วันนี้เลยถ้าเราตายวันนี้คนอย่างเราไม่มีทางที่จะไปตกนรก มั่นใจที่ถึงขนาดว่าจะไปพบยมพบาลที่ไหนก็ได้ เผชิญหน้ากันเชิดหน้าพูดจากับยมพบาลสบายๆแต่เดี๋ยวนี้เรามั่นใจได้ถึงขนาดไหน ศรัทธาเป็นหัวหน้าที่จะทำให้ศีลยากแค่ไหนรักษาได้สมาธิลำบากแค่ไหนก็ปฏิบัติได้ จะจาคะคือสละอารมณ์ที่มันต่อต้านอยู่ในจิตในใจสลัดทิ้งได้ ท่านจึงเอาศรัทธาออกหน้ามาก่อน แต่ไม่ใช่ศรัทธาแบบเทว นิยมศรัทธาแบบพระเจ้านะศรัทธาอุดตันศรัทธาทางตัน ศรัทธานี่เชื่อเชื่อพระพุทธเจ้ามันมีร่องไหล ร่องของปัญญาพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไร ทานะอิจฉติปูริสปรกมัสสะ เทวดาก็ไม่สามารถจะมากีดกันความภาคเพียรพยายามของมนุษย์ได้ เคยได้ยินไหมคำนี้ไม่ได้ยินจำไว้ เทวานะอิจฉติปูริสปรกมัสสะ ต่อให้เทวดาพระเจ้าที่ไหนก็ไม่สามารถจะกีดกั้นความภาคเพียรพยายามของมนุษย์ได้ เครื่องวัดศรัทธา จึงตอกลงไปว่าศรัทธานิวิถามูระชาตาปฏิทิตาทันห้าอสังห้าริมาสมเนนวาเทเวนวาเกนจิวาโลกสมิง เป็นรากอย่างลงเหมือนต้นไม้มีรากแก้ว เทวดาไหนก็ตามอินพรหมยมยักษ์ มนุษย์สมณพราหมณ์ใดๆในโลกจะมาชักชวนหนีจากพระรัตนตรัยความเชื่อไขว้เขวไม่มีทาง เอาเงินมาจ้างกี่หมื่นล้านไม่มีทาง จะยากจะจนแค่ไหนไม่ยอมก้มหัวลงให้แก่ความชั่ว จะมีความสุขอยู่กับความดีเพราะนั้นทำสี่ประการนี้ยังมีชื่ออีก สุขาหาโร ผมตั้งใจจะรวบรวมชื่อหมวดธรรมหมวดเนี่ย มันมีกี่ชื่อ รวบรวมเท่าไหร่ก็ไม่หมด แต่ท่านแสดงไว้กับคนหลายที่หลายระดับ มันจะมีชื่อ สุขาหาโรนี่ชื่อหนึ่งแปลว่าทำอันเป็นอาหารให้เกิดความสุขอาหารใจ ถ้ามีธรรมสี่ประการนี้ศรัทธาศีลจาคะปัญญานี้ แม้จะไม่มีเงินเลย ยากจนแค่ไหน ก็พอจะมีความสุขได้อยู่ในใจ จิตใจมันมีรูระบาย เห็นเขาร่ำเขารวยมากๆก็ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเขาผลของเขาของเราก็มีเพียงเท่านี้ก็ไม่อิจฉาตาร้อนใคร อ่อนซ่อนเพิ่นก็อ่อนซ่อนหน่อยเดียวของเฮา